มาดูเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นข่าวโศกนาฏกรรมที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหึงโหดลั่นไกใส่ภรรยา พร้อมญาติดับสี่ราย บาดเจ็บอีกสองราย วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาหรือว่า สองทุ่ม ตำรวจสภ.โซ่พิสัย ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายราย ในท้องที่บ้านคำไผ่หมู่ที่สาม ตำบลศรีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬจึงรายงานให้พลตำรวจตรีวินยูอำนวยสมบัติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกอารักษ์มสาธนัง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกชัยยุทธธรรมสุนา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ ทราบตามลำดับชั้น และประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลโซ่พิสัย ตำรวจพิสูจน์หลักฐานบึงกาฬ หน่วยกู้ภัยสว่างศรีวิไล หน่วยกู้ภัยนทีธรรม และหน่วยกู้ภัยร่วมใจบึงกาฬ ออกตรวจที่เกิดเหตุต่อมานายสุรเชษฐ์ไขโพในอำเภอโซ่พิสัย พร้อมฝ่ายปกครองอำเภอโซ่พิสัย ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุด้วย เมื่อไปถึงบริเวณบ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบแปด พบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นหญิง สวมใส่เสื้อแขนสั้นสีเขียว กางเกงขาสั้นลายสีดำ นอนหงายอยู่ข้างรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน ทราบชื่อคือนางสาวธัญพัฒน์ พรหมธิราช หรือว่าคุณติ๋ม อายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของบ้านถูกยิงเข้าตามร่างกายหลายแห่ง เมื่อเข้าไปในบ้านพบศพชายนอนหงายเสียชีวิต ในสภาพสวมใส่กางเกงขายาวลายทหาร เสื้อแขนสั้นลายขาวเทา ทราบชื่อคือนายกุดแก้วคมอายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่สาม เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวเข้าตามร่างกายหลายแห่ง ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองราย ทราบชื่อต่อมาคือนายอภัยศรีทองอายุ สี่สิบห้า ปี และนายสุรพลพรหมธิราชอายุ หกสิบ ปี ซึ่งเป็นพ่อของนางสาวธัญพัฒน์หรือว่าคุณติ๋ม ถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันเข้าตามร่างกาย มีอาการสาหัส จากการสอบถามชาวบ้านเบื้องต้นทราบว่าคนก่อเหตุ คือนายประทวนต้นกัญญาหรือว่าคุณเอ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นสามีของนางสาวธัญพัฒน์หรือว่าคุณติ๋ม เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านถ้ำจันทร์หมู่ที่ สิบสอง ของตำบลสีชมพูที่อยู่หมู่บ้านติดกัน เป็นคนยิงกลุ่มบุคคลทั้งสี่ราย อยู่ภายในบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไป ต่อมาตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีนายสมชายผ่องแผ้วหรือว่ารองป้อง อายุ หกสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบสาม หมู่ สิบสอง เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัย ถูกนายประทวนหรือว่านายเอยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบึงกาฬแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ และชันสูตรพลิกศพนายกุดแล้วก็ คุณติ๋มนะครับแล้วก็ให้กู้ภัยนำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลโซ่พิสัยในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังชันสูตรพลิกศพทั้งสองรายอยู่นั้นญาติของนายเฉลียวดวงจันดีหรือว่าสีอายุหกสิบปีอยู่บ้านเลขที่สองร้อยหมู่สิบสองนะครับก็ขับรถขึ้นมาบอกว่านายสีเนี่ยถูกยิงเหมือนกันกำลังนอนนอนหายใจรวยรินอยู่ในสวนปาล์มหลังหมู่บ้านกู้ภัยจึงรีบไปช่วยเหลือแต่ว่าไม่ทันนายสีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้กระท่อมเถียงนาพบถูกยิงเข้าที่ร่างกายหลายแห่งและพบปลอกกระสุนลูกซองจำนวนสองปลอกตกอยู่ใกล้ต้นปาล์มก่อนพบศพประมาณสิบเมตรรวมมีผู้เสียชีวิตจำนวนสี่รายบาดเจ็บสาหัสจำนวนสองราย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามติดต่อนายประทวนหรือว่านายเอหรือว่าผู้ใหญ่เอเนี่ยนะครับให้เข้ามอบตัวผ่านทางโทรศัพท์มือถือโดยผู้ใหญ่เอบอกว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัวนะครับ ตำรวจก็บอกว่ามามอบตัวเถอะนะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานครึ่งชั่วโมงผู้ใหญ่เอก็ เดินทางมามอบตัวกับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ป้อมยามตำรวจบริเวณบ้านสามแยกตำบลสีชมพูซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตรตำรวจก็เข้าควบคุมตัวไปคุมขังที่สภ.โซ่พิสัยนะครับ ขณะที่นางเดือนพรหมธิราชอายุสี่สิบสองปีเป็นพี่สาวของคุณติ๋มผู้ตายนะครับบอกว่าผู้ใหญ่เอกับน้องสาวเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่าคบหากันมาหลายปีผู้ใหญ่เอเป็นคนขี้หึงเวลาน้องสาวอยู่ด้วยแล้วจะไม่กล้ารับสายแปลกๆแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยเอาเบอร์เบอร์สามีโทรไปหาเพราะเบอร์ตัวเองเงินหมดน้องสาวก็ไม่รับเลยส่วนลูกชายของคุณติ๋มเนี่ยบอกว่าเห็นผู้ใหญ่เอพูดกับพูดกับคุณตาแล้วก็ญาติญาติเมื่อแม่เดินออกมาหน้าบ้านผู้ใหญ่เอก็ยิงปืนใส่คุณแม่เลยนะครับ ขณะที่ญาติญาติของผู้เสียชีวิตนะครับก็บอกว่าผู้ใหญ่เอเนี่ยมีนิสัยโหดร้ายใครสั่งสอนอะไรก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนุ่มไฟแรงต้องฟังและเคารพแกไม่ว่าจะเป็นหัวงอกหัวดำไม่ว่าแกจะชังใครจะยิงใครก็ทำได้หมดแกว่าอำนาจอยู่กับแกรังแกกระทั่งลูกบ้านไม่ชอบใครก็ไปตีลูกบ้านก็ไม่กล้าเอาเรื่องไม่มีใครกล้ามีเรื่องทีไรก็มักจะเอาปืนออกมาข่มขู่ตลอดนะครับอันนี้ก็มีการ มีการ พูดนะฮะของของญาติญาตินะครับที่มีการพูดถึงพฤติกรรมของของ ผู้ใหญ่เอเนี่ยนะครับ ญาติญาติเนี่ยก็บอกว่าคุณติ๋มแล้วก็ผู้ใหญ่เอเนี่ยรักมากนะครับ อ่าแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างเป็นทางการคบหากันมานานจนสร้างบ้านได้เป็นหลังเวลาทะเลาะกันเนี่ยก็จะเอาปืนมาขู่ตลอดนะครับก็คือ ผู้ใหญ่เอเนี่ยเอาปืนมาขู่คุณติ๋มนะครับคุณติ๋มเนี่ยก็ทนไม่ไหวอยากจะเลิกนะครับก็เลยมาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อตกลงเจรจากันแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรมากผู้ใหญ่เอก็ก่อเหตุยิงพ่อตาก่อนก็คือแกเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้า คุณติ๋มเนี่ยเลิกกับแกวันไหนจะฆ่าทั้งหมดเลยนะทั้งหมดครอบครัวนะครับซึ่งคุณติ๋มกับผู้ใหญ่เอ๋เนี่ยก็เลิกกันได้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นญาติๆนะครับที่มีการพูดถึงนะครับผู้ใหญ่เอ๋นะครับ ขณะที่ตำรวจสภ.โซ่พิสัยนะครับจะมีการสรุปมูลเหตุและก็แรงจูงใจที่ทำให้ผู้ใหญ่เอ๋ต้องลงมือยิงภรรยาพ่อตาแล้วก็ญาติๆรวมสี่ศพนะครับแล้วก็ภายในพรุ่งนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนจับกุมดำเนินคดีต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ๋เนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.โซ่พิสัยนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับยังไงก็เวลามีเหตุอะไรต่างๆนะครับที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเราก็ค่อยๆคุยกันนะครับอย่าเอาปืนคุยกันนะครับอย่าโมโหโทโสนะครับเพราะว่าพอเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะครับความสูญเสียต่างๆก็เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ฟังนะ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา